กาแฟดำ
กินตอนจะมีน้อยน้อย
นี่
น่าจะน่านะ แล้วก็ชอบใหญ่เลย
อะไรซื้อ
กาแฟเนาะ
ซื้อ เนี่ย
แม่ทุเรียนที่ไหนลูกแม่ทุเรียนบอก แม่ทุเรียนบอก ฮะเล็ก ฮะแม่ทุเรียน เจ้าบอก ขนม
บอกอยากกินกาแฟ
อ๋อ กาว่าทุเรียนบอก โอ้สีแล้วมาเป็นขนม
บอยสวดร้านกาแฟกันหลาย
มันเหมือนกันว่าทุเรียนน่ะทุเรียนบนดอยมีสิทธิ์กินแต่เขาว่า
โอ้ย
เออมาบนดอยเขาว่า เอาใหญ่จะฮือนะฮือน้อยเดียว
น่ากินเนาะ
คนน้อยคนน้อยวะ
เดี๋ยวมันจะหมด มันข้ามนะ เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวลองแก้ว
นะ กินเนาะ
มีเห็นน้อยหนึ่งอยู่กำลัง ลองกินกัน
กินกัน
เอาเมี่ยงก่อน
บ้านนี้คนบ้านเมี่ยง กินมา กินล่ะ กินไปไหน นอน
อ๋อผม
โอ้ยนอนโอ้ยกินอย่างนี้ นอนไปกินอย่างนี้ เข้า ห้องอีก กินมาไม่ได้กินด้วยนะ กินแล้วก็ใจเอาเปิดตาม
เจตนา
เจ้าใจเย็นๆอยู่เมือง
แล้วไป
เล็กไป
ไปเล็ก พอค่ะ เล็กกินกาแฟดำ
หอม
โอ้ยไป
เอามาอยากกะพูดกันกะ ไม่เกี่ยวมันบนยังไม่เกี่ยวอ่ะ
เข้าไปลงมา
เฮ้ยก็มานี่นะจะมาเนี่ยมาตึงอ่ะดูเขาไปได้
ไม่แอลเลยไม่แอลเลยไม่แอลเลย อากาศเป็นอย่าง
มือแล้วนะ ปะ ตัวนี้ ได้ปะมัน ง่ายไหมจ๊ะ
ได้
มันบอกเลยจ้ะ
อันนี้ของ
นี่ไผ
พ่อบ้านที่นี่
อ๋อ พ่อบ้านที่นี่
ว่าเป็นไง
ก็ขุมทรัพย์
ที่ไหน บ้านอยู่ไหน เขาอยู่ไหน
บ้านอยู่นี่
เขาอยู่นี่กะ
เอ้า อยู่ไหน
บ้าน พ่อบ้านนี่หว่า
รู้จักกันนะ
ได้มา
มันเมินมาเตี้ยบ่ กับเปิ้นมาแย่งไว้หลายเตี้ยแล้ว บอกห้องมาหาเฮาอะ ลงมาสักเตี้ย
เปิ้นเป็น
มา
ฮะ
เดี๋ยวนี้แม่มันทำได้นะ
ร่างทรงก็ได้มา
กะละ กะละกะ
พ่อบ้านเปิ้นอยู่นี่ แล้วมา มาได้มา
แล้วก็
บ้านอยู่นี่
แล้วเฮาบ่มาสักเตี้ย แล้ววันนี้มาจะได้ คือจะได้มาหาเตี้ยน่ะ
มาหา อันแห่งมา
เขมันมาอี้น่ะบ่ เออ พอดี เสเป็นไม้แอว เป็นตึงเนี้ยหื้อกู้เตี้ยละ เสเป็นเนี้ยหื้อกู้เตี้ยละ ดีก็ เป็นนายทหารนั่นน่ะ เดี๋ยวเปิ้นจะเอาอะไรอย่างก็พันโท พันเอกอะไรอย่างก็
มันประเด็นมันก้าวใหญ่แล้วนะ
ข้างโน้น โน้น เจ้าของมันอยู่ข้างโน้นน่ะ
นั่นน่ะ
เออ น่ะ
ก้าวมันใหญ่แล้วนะ
เออ น่ะ มาแล้ว แล้ว มาแล้ว มาเจอตั๋วแล้ว แล้ว เปิ้นฮู้จักก๋านอยู่
อ๋อ เนาะ เปิ้นจะมาตานเตียนกั๋น
เนี่ย อันนี้จมูก
อ๋อ เดี๋ยวเปิ้นพาตานเตียน
ได้ ได้ เปิ้นตานเตียนแล้วเปิ้นมาบ่อย
อ๋อ เจ้า ข่อยแล้วก็
หมา เอาแมวจ้องหมา
ก็
เออ ก็เป๋นจะได้ว่า
อันนี้ถ้าเจ้าสูนะ ถ้าสูจะมาก็บังหา จะมา
โอ้ ได้นัก
มา มาหมดนะนี่ มาทุกคนเลย
จะหากระดาษก่อน
จะเอาอย่างเห็นก่อน
กระดาษมีแล้ว
เด็กนั่นแหละ
เอา เปิ้น เสร็จเด้อ เปิ้นจะมาเยียวเพื่อนนะกะหันละ หันละ
อ้อย พอ อ้อยวะ สมมตินะ
ตังหลังเฮาเนาะ ตังหลังเฮาเนาะ
ตังหลังวะ ได้แล้ว
แล้วก็มาเยียวหาพ่อกะลงมาเนี่ย แล้วมาอยู่นี่
เนี่ย
เออ เอากลับมา เอากลับมาลง น้องก็นี่อยู่ น้องก็มีนี่อยู่
อ่ะ ใครก็ได้
ก็บ่ไหว กินแล้ว
ฮะ
เอา เดี๋ยวเอา
เปิ้นกล้า เปิ้นเป๋นนาย
อ๋อ กินแล้ว
เปิ้นก็ย่างนี่ก็หลายเตี้ยลูก
เดี๋ยวกง
สามเตี้ยแล้วเนี่ย
เสียง
เนี่ยมันสามเตี้ยแล้วก็ได้
ไอ้ยัง
ฮะ
เดี๋ยวกองเสียง
เปิ้นจะเอาผู้พันผู้นายพลผู้หัก อยู่นี่ม่วนก็
โอ้ อยู่มาได้กี่ขวบอะ เนี่ย
ปี 100 ละกะ 100 ละกะ เฮาอยู่หอมาละกะ
อยู่หอ
แล้วเฮาม่วนก่อ วันนี้เฮาม่วนก่อ แล้วตู้อยู่นี่ ชอบตุ๊กก่อน
ชอบ
ชอบจ๋า
ชอบนิสัยใจคอ
เออเนาะ
เนี่ยมันมาหลายเลยมาเลยสด
ยังใส่
คราวหน้าคราวหน้าเป็นอย่างเนี้ย
สวัสดิ์สายปานนะ
ตอนนี้มัน
หนังตักนะ
เก้า แมวห้องเก้าอ่ะ
สุดสัปดาห์คืนนี่นะแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอยู่ไหนกัน
หอยไฟหนังจะสายปาน
อยู่เนี่ยกะจะบอกหาได้ยินได้อย่างสักอย่าง
เนี่ยกินเยอะอยากแก่เปิดใหม่
เออนะแล้วอีบนอีโบนอีโบนผู้ลืออีปูเป็นอยู่ผู้หาบนผู้น่ะ
อยู่
เป็นยังอยู่จ้าเดียวเนี่ย พอมาใหม่ๆนี่ก็อยู่เต็มแล้วเดียวนี่ไปตามใดเงียบคิดเงียบสวย
ปาน คนเวลาคนเดียว
แต่เพราะว่าเขาไปเมื่อก่อนนี่มันดังกระลุ่มกระลุ่มเขาบอกว่าถ้าอยู่บ่ไหวเขาคงที่สุดในเรื่องของการแบบเงียบเด้อแน่นก่อนไปเดินหมดก่อน
ต้องเป็นผู้สามผู้เรียน
นะเขาบอกว่าช่วงหลังๆนี่มันเบาไปบอกว่ามีมาถ่ายมากดก็ถาม
ใส่เชียงเปิด
นี่เขาน่ารู้จักก็ นี่ที่เรา ไปจุดธูปเป็นเดียวเนี่ยเป็นมาแล้วน่ะ
อ๋อ
ผ่านร่างทรงมา
เนี่ยตัวหอเนี่ย
มีห้างนี่มันมาเคยอันตัวนี้องค์ที่อยู่เนี่ยองค์ผู้สมศักดิ์เนี่ยองค์มาเลยห้างตัวนี้งานนี้ได้มาแปลงหอแปลงหอได้มาขึ้นหอขึ้นฝันนี่ เนี่ย พวก ทางเหนือมาได้หมด
แปลไม่แปล สายปานแปล
เอาอยู่นี่หลายที่หลายทางแล้วเนาะ
แปลสิสายปาน
เดี๋ยวนะ จะเฮ้ย
อย่าบอกว่าเปิ้นจุดธูปแล้วก็มาเลยนะ เปิ้นจัดถูกแล้ว
ถ้าหากว่าได้
โบสถ์เป็นโบสถ์แล้วก็ว่าไปจุดธูปก็ให้เป็นรูปมันลงมาเลย
มันเป็นยัง
ขนลุก
แต่ไปจุดกระจัดผมเอาเป็นลงมาทุกมุกปั๊บเป็นบอกว่ามีหน้ามันจุดธูปอะ
ปีมันลุก
อ๋อปี
จุดไหว้กลางแจ้ง
จุดไหว้เพราะว่าเขามานี่เวลาเขามานี่ส่วนใหญ่เป็นอยากที่เขาเป็นคนยากแต่ว่าเขาเนี่ยเวลาเป็นเจ้าเขาบอกไปละ ว่าเขาจะบัญญัติเลยบอกว่าฝ่ายที่จะเป็นตัวแทนได้พอดีเป็นพรีเซนต์ที่เป็นจุดอีกกัน
เนี่ย เอาจุ
เอาจู่เมื่อนี้นะแต่ใช่ว่าได้เขาความ นะมาหามานี่ เขามาได้ดีนะ
เขียนติดห้าอะไรเนี่ยเขียนที่นี่ให้สู้
เดี๋ยวมา มันนี่เรา
เออเอานั่นให้สู้
ใส่ไปก่อนว่ามาตั้งแล้วแต่ก่อนอันนี้
โอ้ยไปข้างในเนาะ
จบไป
ใส่หลังซอง
จบไปบุญมัน แม่
นี่ผมหมดเอาหมดเอาเนาะ
นี่ฮักแมว น่ากลัว
ลองยากนะ
อันนี้ เป็นมาจากบริสุทธิ์จะอยู่กับตู้ได้ตู้หัว
ลอง กลุ่มให้เธอไม่จักไหนอะไรกันนะ
คนไหนถ้าใจบริสุทธิ์เข้าไม่บ่ได้
เอาไม่มีสัญญาณ
เออแน่น
นั่นแหละ เพราะว่าเขาก็พูดว่าที่
แมว
แต่
เนี่ย
ไอ้
เมื่อตั้งจิตกัน
เคร่งครัด
ลี้อ่ะแมวห้องอ่ะ
ในจิตที่ทุกวันนี่นะ
เดี๋ยวถ้ามีสัญญาณแบบ
เขาจะเปลี่ยนยากเขาถามว่าอยากได้แบบยังอยากได้อยู่แต่ว่าลดลงมากละเหลือแค่
ไม่มีอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ประมาณ
ล้างเอา
อ่ะ
30 ถ้าบ่ได้เลยก็บ่ไหวนะเดี๋ยวอยู่ยาก
ละ เอาวิดีโออย่างกับไทยหูนะคะแล้วก็อันไม่มีสัญญาณ
เขาก็จะเดินทางตามที่บอกนะตามแบบเครื่องหนึ่งขึ้นหนึ่ง
อ๋อส่งไว้อ่ะ
มีไวไฟ
ลงท่วม
นั่นแหละ นี่แหละ
ไทยเอาก็ได้ไว้กันนะก็ได้
ไม่มีปัญหา
ไปละ
ปวดขา
อ๋อสามมา
ปวดขาเป็นอย่างนี้
มาเก็บหัวเขา
นี่คือย่างเพื่อห้องมาเดียวเนี่ย
ถึงเวลาก่อนที่นี่จะก่อนที่นี่นะ
ข้าว
บ่ใจว่าถ้าได้อย่างถ้าได้บอกกล่าวเล่าสู่อย่างต้องมีห้อง
เราอยากได้เนี่ย
แล้วเวลาห้ามเวลาเขาบ่ได้ไปที่ห้างมันก็คือมาให้นะกู้กันผู้เรื่องแล้วนะหมดเขานี่ลงมาที่ลุ่มที่หมดเพราะว่าเป็นผู้เจ้าของบ่ได้เขาอู้ฟังละ
แม่แม่มาได้แต่เจ้าไม่อะมันเนี่ยขายไม่เหมือนคนปืน
เดี๋ยวแชร์ให้ก็ได้มี
น่ะ
มันมาได้
สัญญาณก่อน
นะเป็นบอกของเขาบอกว่าปู่เอ้ยมาพูดบอกที่เขามาพูดกับมาบอกว่าบอกเนี้ยมึงลงมาที่นี่
อันนี้เป็นเจริญแต่หน้าเลย
นี่
หน้าถ้าเดินแล้วก็มา เขาไปที่หอนี่เคยบ้าง
แต่งที่หอที่งานแล้วแต่ตอนแรกว่าจะเอาแม่กวนอิมอยู่แต่ว่าห้ามแต่ว่าโอ้โหเจ็บปวดเพื่อนก็เลยไปฝากไว้ที่พ่อตุลุง
ตั้งเพนะ
เอาไปไว้ที่พ่อตุลุงห้ามเพราะเราจะบอกให้แต่งตรงนี้บอกให้แต่งที่
เอาแล้วเลย
สะสมทรัพย์ที่บอกอย่างก็คุยปะ
ไป หมูซับ
หมูทรัพย์
คุ้ม
ออกหมูขุมทรัพย์
เนี่ย
เออ
แล้วก็ขุมทรัพย์มันอยู่ไหนประเดียวเนี่ย
หา
เสียใจ
บอกผู้เรื่องกันเขาเฝ้าอยู่เนี่ยเขาบอกเขากัน
ถ้าเป็นเจ้าของมันไม่ได้ เจ้าของไม่มาปัด
ไม่ได้อ่ะไม่ได้เจ้าของ
มันจะมาปัด
เขาไม่ใช่เจ้าของ
ได้
ก็นึกว่าทุกอยู่นี่ทุกเป็นเจ้าของ เราอยู่ที่นี่มันม่วนอ่ะ มันเพราะอย่างมันถึงม่วน
ได้ของดีขึ้นมา
กรมเจ้าปู่สมทรัพย์นะคนเฝ้าทรัพย์แผ่นดินนะ
แน่นอน
คนรู้เลยว่าที่ไหนมีที่ไหนแต่มันนอกจากว่าเจ้าของมันปักเจ้าของไม่คิดยากโง่มาปักเนี่ย
เลขที่น้องเก้าชอบเขียนให้หน้าวอสองตัว
นี่ เอาประเดี๋ยวนี้ก็เฝ้าเขาเนาะผู้เจ้าเนาะ
ผมแบบ
ก็ได้เป็นอย่างม่วนได้
อยากยังไม่ดู
ผม
เดี๋ยวเอาปากกามานะ
ด้วยมีกลิ่นมีหัวใจ
พอละบ่ให้แต่งนะ
ผมตามไปฟัง
แต่งตั้งไปมัน
เขียนอย่างนี้นะ
ตั้งจิตหูจักเนาะทุกจะตั้งจิตจะได้หูก่อน
นี่แหละ
หูแกไอ้อู้กันหูเรื่อง
อย่างนี้ค่ะ
มืดนอน
นะ
มืด
สองแก้วแก้วไปอ่ะ
ลุงคำเป็นตายก่อน
ก็ตาย
คำล่างอ่ะ
ที่ตู้
คำล่าง
เป็นสมัยเดียวเป็นนะ
งานสมัยมา งานสมัยแต่ก่อนมีไฟฟ้า
มันมานะ
แล้วก็ประเดี๋ยวนี้เป็นไปเป็นบอกมาหาตู้เลยนะ เป็นบอกมา
งานสมัยนี้มันมีไฟฟ้า
สาธุเนาะสาธุเด้อ
มัน
บ่
นั่นนี่
ที่ไหน
มันที่
แล้วก็อะหยังก็ว่าเปิ้นอยู่ปุ้น แต่ภูเขามันเป๋นหยัง เป๋นลูกศิษย์ เปิ้นก็มีดังเก่า อ๋อ ลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็เปิ้นก็มา แล้วก็